อ่ะเอานมไหมครับขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับน่ารักมากอ่ะ <laughs> ต้องนอนสิครับ นอนสิ กินอย่างนี้ไม่ได้นะลูก กินอย่างนี้ไม่ได้ครับ นอนครับ ต้องนอนครับนอนกินครับ นอนกินครับ โอ้ย